นกสร้างรัง ในท่ามกลางค่ำคืนอันแสนมืดมน พลุที่ถูกจุดขึ้นให้สว่างไสวมองเห็นความสวยสดงดงามได้อย่างเต็มตาที่สุดฟากฟ้า ไม่ต่างไปจากชีวิตที่ตกอยู่ท่ามกลางมรสุม อุปสรรคปัญหาอันมืดมิดมองไม่เห็นทิศทางที่เป็นทางเลือกให้เอาตัวรอดในช่วงห้วงหนึ่งแห่งวันเวลาที่ผ่านมาต้องอาศัยความแข็งแกร่งของหัวใจและความทรหดของความอดทน ยืนหยัดเพื่อหยัดยืน ก้าวฝ่าวงล้อมของความน่ากลัวออกมาสู่โลกภายนอกตามเส้นทางของแสงที่ส่องสว่าง ในวันที่เมฆหมอกบดบังฟากฟ้าลอยเลื่อนเคลื่อนคล้อยหายไป ประยูรในวันนี้ต้องรับภาระเลี้ยงดูลูกซึ่งกำลังเติบโตตามกันมาถึงสามคนเป็นลูกชายทั้งหมด ในขณะเดียวกันการทำงานของสามีก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นมีช่องทางที่พอจะมองเห็นในการสร้างชีวิตจากงานที่ทำอยู่ ความคิดลึกๆในใจของสามีก็คืออยากจะมีธุรกิจเป็นของตนเองเกี่ยวกับการค้าขายรถยนต์มือสอง ซึ่งตลาดระดับล่างส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร มีความต้องการรถยนต์กระบะค่อนข้างมากเพื่อนำไปบรรทุกสินค้าเกษตรในไร่ในนาในสวนหรือนำไปรับจ้างขนย้ายสินค้ารวมทั้งดัดแปลงเป็นรถโดยสารระหว่างหมู่บ้านและอำเภอ เพราะในขณะนั้นเริ่มมีการพัฒนาทำถนนเชื่อมต่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางมากขึ้นตามลำดับ รถกระบะมีความสะดวกสบายยิ่งเป็นรถมือสองจะช่วยให้เข้าถึงและมีกำลังซื้อได้ง่ายกว่ารถใหม่ จากความคิดนี้ประยูรและสามีได้ปรึกษาหารือกันเพื่อตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดีถ้าจะเลือกทำธุรกิจของตนเองก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ที่สำคัญที่สุดเป็นเหตุผลยากต่อการตัดสินใจก็คือ หนึ่ง ต้องลาออกจากงานที่ทำอยู่ สอง ยังไม่มีเงินมากพอที่จะนำมาลงทุน กลายเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาคิดและพิจารณาไม่น้อย ในที่สุดสามีก็ตัดสินใจเด็ดขาดในการเลือกที่จะมาทำธุรกิจของตนเอง เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่ให้เป็นข้อครหาของเฒ่าแก่ผู้มีพระคุณ ดังนั้นในวันหนึ่งจึงได้เข้าไปพูดความจริงบอกวัตถุประสงค์ให้เฒ่าแก่ทราบและขอลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการเพื่อเริ่มธุรกิจที่เป็นของตนเองโดยจะไม่ให้กระทบต่อธุรกิจของเฒ่าแก่ เป็นการเอาชีวิตเดิมพันเสี่ยงโชคชะตาไม่หวั่นกลัวใดๆ ยอมรับทุกอย่างกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะผิดหวังหรือสมหวังจะสำเร็จหรือล้มเหลวก็ตาม ชีวิตพร้อมแล้วที่จะไปตายเอาดาบหน้าด้วยสองมือเปล่าที่มีแต่ความหวังลมๆแล้งๆและจุดหมายปลายทางที่มองไม่เห็นแม้แต่เงา การยืนด้วยสองขาของตนเองอย่างเด็ดเดี่ยวย่อมมั่นคงกว่าการยืนโดยมีคนอื่นพยุงร่าง เพราะเพียงแค่แต่เขาปล่อยมือออกก็คงล้มอย่างไม่เป็นท่าด้วยความอ่อนแอ สามีบอกประยูรว่าได้ทำเรื่องขอกู้เงินจากธนาคาร สามหมื่น บาทมาเป็นทุนทำธุรกิจตั้งต้นโดยร่วมหุ้นกับเพื่อนซึ่งให้ความนับถือเหมือนพี่ชายคนหนึ่งในจังหวัดยโสธร เงินจำนวน สามหมื่น บาทที่ว่านี้กว่าจะได้มาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องเที่ยววิ่งว่ายวานหาบุคคลมาค้ำประกันจนเหนื่อยยากพอสมควรแต่ก็ถือว่ามีความหมายและคุณค่าอันไม่อาจประเมินได้ เนื่องมาจากเงินลงทุนที่ได้มาก้อนนี้นี่เองได้กลายเป็นอัญมณีแห่งความสำเร็จในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะครอบครัวและสร้างชีวิตให้มายืนโดดเด่นในฐานะนักธุรกิจแนวหน้าในวงการธุรกิจรถยนต์มือสอง ทำให้มีคนรู้จักนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่ชื่อสมชายเหล่าสายเชื้อ ผู้บุกเบิกธุรกิจรถยนต์มือสองของภาคอีสานจากจังหวัดยโสธร ผู้ก่อตั้งบริษัทดีจริงมอเตอร์ จากหนึ่งสมองสองมือหยาดเหงื่อและน้ำตาบนจุดเริ่มต้นเล็กๆในนามบริษัทดีจริงมอเตอร์ทำให้จังหวัดยโสธรซึ่งเป็นจังหวัดเล็กๆและเป็นจังหวัดทางผ่านเพิ่งจะแยกออกมาจากจังหวัดอุบลราชธานีได้ไม่นานกลายเป็นศูนย์กลางการจำหน่ายรถยนต์มือสองเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางด้วยความเชื่อมั่นในคุณภาพของรถที่ได้รับการคัดสรรดูแลรักษาสภาพอย่างดีก่อนนำออกมาจำหน่ายอีกทั้งราคาก็ไม่แพงซื้อได้ทั้งเงินสดและผ่อนตามกำลังและความพอใจของลูกค้าที่มาจากจังหวัดต่างๆในภาคอีสาน บริษัทดีจริงมอเตอร์จึงเติบโตขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ คือการเติบโตบนเสาเข็มที่แข็งแกร่งมั่นคงของบ้านหลังแรกบนแผ่นดินที่กลายเป็นตำนานชีวิตของตระกูลเหล่าสายเชื้อที่จะต้องจดจำบุญคุณแห่งแผ่นดินนี้เอาไว้ตลอดไป ที่สุดของชีวิตกับการมีบ้านเป็นที่พักอาศัยให้ความอบอุ่นครอบครัวเหมือนกับนกที่สร้างรังอยู่ด้วยจะงอยปากน้อยและสองปีกอันแข็งแกร่งด้วยแรงทรหด